วันนี้เราก็จะพามาทำยำค่ะ ยำถั่วพูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาบีบมะนาวค่ะ มะนาวใส่น้ำก่อนเนาะ นะคะ แล้วเราก็มาซอยถั่วพูนะคะ ซอยไปเรื่อยๆค่ะ ซอยบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก เราก็ซอยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็แช่น้ำมะนาวไว้นะคะ เพื่อจะได้กรอบๆสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราไปทำน้ำยำกันนะคะ เราก็มาลวกกุ้งก่อนค่ะ เอากุ้งลงไปลวกไม่ต้องสุกมากนะคะ สุกประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ กุ้งของเรา แล้วต่อไปเราก็จะ อ่ะ ต่อไปเราก็ใช้หัวกะทินะคะ ลงแล้วก็หมูสับลงไปคั่วเลยนะคะ หรือจะลวกหมูสับต่างหากก็ได้ค่ะ แต่นี้เราอยากให้กะทิมีความร้อนนิดนึงค่ะ เราเลยใช้วิธีนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้หัวกะทิลงไป อันนี้ของเราหมูเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปยำกันเลยค่ะ ไป อ่ะ ต่อไปเราไปยำกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผา เครื่องเครื่องปรุงนี้สับเปลี่ยนได้เลยนะคะเพื่อนๆ พริกสดใครชอบก็ใส่พริกซอยพริกสดใส่ไปด้วยก็ได้นะ แต่เราใช้พริกเผาเยอะแล้วค่ะ เลยไม่ไม่เอาพริกสด บีบมะนาวค่ะ มะนาวเราใช้ประมาณลูกหนึ่งเนาะ นะคะ อันนี้เป็น น้ำเชื่อมนะคะ ประมาณช้อน น้ำปลา นะคะ คลุกเคล้าแล้วเราเอานี่ค่ะ ที่เราหมูสับกับ กะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่ลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูค่ะ อืม รสชาติดีมากเลยค่ะ ไก่ อันนี้เรา หอม หอมเจียวนะคะ ใส่ไปค่ะ แล้วก็นี้เป็นพริกทอดค่ะ แล้วก็เป็นกุ้งค่ะ กุ้งที่เรา นะคะ อุ้ย รสชาติดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ใส่ถั่วพูให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ คลุกเคล้าเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยหอม รสชาติดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ โรยหน่อยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนๆ กินกับไข่ต้มเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ยำถั่วพู